วันนี้เราจะพาไปกินข้าวเช้า ขออภัยในความตื่นเช้าของเรา พาไป เราไปดูกันว่าเราจะกินอะไร เอ้ย
แก้ว
เอ้ย
ไม่ก็ภาษาสมัยนี้เขาเรียกแก้ว ไม่ได้เกี่ยว เดี๋ยวแก้วแก้วคืออะไร
เมาแล้วก็จะพูดเยอะครับโอ้ย
ไม่
จะตัดออกเลยอ่ะ
ไม่ได้เกี่ยวว่าทำไมไอ้พวก เนี่ยมันต้องแก้วแก้วแปลว่าอะไรวะกูยังงงอยู่
มันแก้วมันแก้ว
อ๋อมันแก้วแปลว่าอะไรคะ
เออ แปลว่าผลไม้ใช่ไหม
ก็เลยงงไง ไปเดือดร้อนอะไรมากมาย
โอ้พามาดูวิว <laughs> เราจะดู โอ้ยขับเร็วแท้ เขาหวัดดีใครอ่ะ ครับ
เป็นคนไวไง เป็นคนไว ถ้าใครหวัดดีก็ ครับ ไม่ได้เป็นคนยิงนะ
เราต้องดูด้านนี้จะได้เห็นริมโขง
ไม่แค่นี้ครับไม่เหลืออะไรจะแดกแล้ว ไม่มีอะไรจะแดก
จะดูจะเห็น เป็นคนตื่นเช้า เราจะทำยังไงดี
นานๆมาที
<laughs> ถึงแล้ว
พี่เขาคิดถึงด้วย
ว้าว
ไม่ได้กินสักทีที่เขาคิดถึง
อุ้ยเขา มองเราหมดเลยอะ เสียงรถเรามันดังเกิน เอานี่มันโต๊ะคนอื่นปะ โต๊ะอื่น มีเมนูอะไรแนะนำ
มาเที่ยวต่างจังหวัดครับมาเที่ยวนครพนม
ช่วยแนะนำเมนูหน่อย
พอดีเพิ่งมาครั้งแรกครับนครพนม
เอาอะไรเอากรรไกรมาเขียนเหรอ
กันไกลครับอร่อยมาก
<laughs>
นี่ปากกา
เขียนดิ ขอลายเซ็นหน่อย
ต้มเส้นใช่ไหม
ต้มข้าว
หรือมาม่า
ต้มข้าวข้าวต้ม
ตัวเองเขียนเถอะต้มเส้น
เขียนเลย อุตส่าห์จะดูลายมือ ต้มเส้น เห็นไหม
เพิ่มไข่ สอง
สองฟองเดี๋ยวเขาทำมาสองถ้วยทำยังไง ข้าวต้มธรรมดา โอ้ยเขาก็มีเมนูอยู่เถอะ นี่เอง
ไข่เยี่ยวม้า เขียนไข่เยี่ยวม้า
เพิ่มไข่เยี่ยวม้าเหรอ
ไม่ไข่เยี่ยวม้าเขียนไข่เยี่ยวม้า
อ๋อ
จะกินไหม ถ้ากินละสองถ้าไม่กินก็
ไม่ อ๋อ นี่ไงไข่เยี่ยวม้า อ๋อ ไม่เอา ฉันจะกินอย่างอื่น อ๋อ เอากาแฟไหม
อยากมีเมียนครพนมครับ
<laughs> อยากนอนมากกว่าใช่ไหมตอนนี้
มาเที่ยวที่นี่อยากมีเมียนครพนมไหม
<laughs> เพิ่งสิได้กินราดหน้าแล้วจักหน่อย อ๋อ โอวัลติน ร้อน อ๋อ เขาให้ใส่เองนี่หว่าน้ำตาล โอเค โอวัลติน โอเคไหม เดี๋ยวเราชมก่อนนะ นี่คือโอวัลติน แล้วเราก็ชอบหวานด้วย โอ้ย เฮ้ยทุกคนนี่คือโอวัลติน แล้วมันยอดตรงไหนเลยไหม ยอดตรงมีคนขายลอตเตอรี่ด้วยพรุ่งนี้เลขออก นี่มัน จะถึงลานพญานาคนี่หวะนี่มันอยู่ลานพญานาค แต่ต้นไม้บัง เราก็เลยมองไม่เห็น เดี๋ยวเราค่อยออกไปดู เรารอ ต้มเส้นแล้วก็ข้าวต้ม กินอะไร
รอหน่อยนะครับพี่
ว้าว โอเค กินเยอะจัง
ไหม
ไม่ ใส่แม็กกี้ หวาน แบบมันเช้ามาก เราไม่เคยมาเช้าแบบ นี่ดูนี่คือลานพญานาค คือแบบใกล้กันเลยกับร้านที่เรากินเมื่อกี้อ่ะ นี่ เขากำลังตั้งลอตเตอรี่กันอยู่อ่ะ เพราะว่าวันนี้หวยออก โอเค ว้าวรีบไปกันดีกว่า พี่ตู่รอ
แล้วบอกครับ